เออ
อยู่กันให้เบื่อหน้ากันไปเลย
กินข้าวเย็นจนถึงรันทูเลย
yeah
โอ้ย
Yeah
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 อ่ะมา
นะ
ลองร้องดู
แต่ถ้าพูดถึงในวันนั้นเนี่ยอารมณ์มันมาขนาดนั้นถ้ามันจะคุมไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
ก็ปล่อย
ก็อย่าไปคิดเยอะ
เอาอารมณ์เป็นหลัก
ใช
เออ
ก็ได้
่
เออแต่ก็ว่าก็มาเห็นในนั้นถึงรู้ว่าเฮ้ยเออมันเป็น
จบเลยจ้ะ
feel แบบสลับพูดแบบนั้นก็ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติ
พูดโอเค คือจริงๆแล้วว่า เพลงในละครเรื่องนี้มันค่อนข้างเป็นส่วนน้อยมากเป็นองค์ประกอบเสริมให้
ใช่
อารมณ์ของซีนอ่ะมันชัดเจนขึ้นมา เข้าใจไหมคะมันคือการพูดที่มีเมโลดี้ที่ครูแอร์บอกเพราะฉะนั้นเราเน้นสื่อสารเป็นหลักเพราะฉะนั้นการที่ครูจะมาช่วยดูเรื่องการใช้เสียงเวลาเราพูด
อืม
dialogue ก็คือดูเรื่องว่ามันสื่อสารหรือเปล่าเท่านั้นเองไม่มีอะไร
นะ ได้อยู่แล้วแหละ
อ่ะลองร้องคนไม่เอาทางอารมณ์มันบิวมาดีมากเลยเนาะมัน
ใช่
แล้วสรุปหนูต้องประสาน
ไม่ต้องหรอกครับ
ไม่ต้องละ
เอาแบบเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้เลย
พี่ถัง
เพราะตอนแรกพี่ไก่ก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเฮ้ยเพลงมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือพอหนูเล่นกันมาถึงอ่ะ
เออมันสุดแล้ว
มันไม่ต้องการอะไร
ไอ้นั่นเป็นส่วนประกอบ
ที่มันปรุงแต่งเข้าใจไหมลูก
เออ
เราไม่ต้องการการปรุงแต่งเราต้องการความรู้สึกจริงๆออกมา
ใช่มันไม่ต้องการ ธรรมชาติ
แล้วก็คุณภาพเสียงที่เราใช้แค่นั้นเองสองอย่าง
คือเท่าที่ดูเมื่อกี้ บทซีนที่มันเศร้าอ่ะจริงๆมันต้องอยู่ตรงของเราด้วย แต่เมื่อกี้ครูไก่มองว่า
นี่ซีนไฮไลท์มากเลยซีน peak มาก
ใช่ซีนนี้มันไฮไลท์มาก นะแต่อาจจะโดนแบ่งไปด้วยโกโบริส่วนหนึ่ง
ได้รับเกียรติได้รับเกียรติมาก
นะฮะแต่อันนี้ต้อง peak ให้สุดๆนะครับนะโอเคนะลองดูเพลงนะ
พี่ต้นร้องไห้แน่ๆเลยอะ
เมื่อวานซ้อมก็ร้อง
เหรอ
เมื่อวานได้ซ้อมกันแล้วเหรอคะ
อ่า
ครูยังร้องเลย เห็นหน้าไอเนี่ย
หน้าใครอ่ะ
เธอเหนื่อยไหม
แบบเมื่อกี้
ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาง เธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ
ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรั
หน้ามันอะ
ก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้สมกับที่เธอได้ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
นี่เดี๋ยวเต้ยลองขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนรับ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี
ยังรักแล้วไป่เลย
ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
โอเคระวังนะเป็นขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักยังรักไม่เคยเปลี่ยนลองยาต่อไปเลย โอเคแล้วแหละ นะที่เหลือมันเป็นเรื่องของ feel แล้วคือถ้าถามผู้เอ๋ถังขึ้นมายัง บีมอ่ะ อาจจะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ร้องแข็งแรงมากมันเลยทำให้รู้สึกเหมือนมีอารมณ์เยอะซึ่งกลับเป็นข้อดีสำหรับการเล่นละครเรื่องนี้ว่ะ
อย่าไปคิดเยอะ
ใช่ไหมวิกฤตมันกลายเป็นโอกาสสำหรับบีมทีนี้ถัง
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนเสียงแข็งแรง ฉะนั้นมันเลยถ้าถามครูมันไม่ผิดที่มันเพราะมันไม่ผิดที่มันดูแข็งแรงแต่มันรู้สึกเหมือนพอเราเป็นคนเปิดปุ๊บมันเหมือนเรายังไม่อยู่ในอารมณ์
ครับ
ทั้ง 100% แต่ซึ่งเรื่องนี้ก็เดี๋ยวให้ครูโดนัทเขาคอมเมนต์ไปถ้าก็ถามครูเผยว่า มันบกพร่องได้อีกสักนิดนึง
อืมครับได้
คือเธอขึ้นมา มันขึ้นคำว่าอะไรนะ เธอเหนื่อย
เธอเหนื่อยเธอเหนื่อย
ขึ้นใหม่สิคะ
ไหม เธอเหนื่อยไหม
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 ใช่ลองให้มันเป็นพูดมากขึ้นกว่าเดิม อย่าเป็นเธอเหนื่อยไหมอันนี้คือร้องเลย
เธอเหนื่อยไหม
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 อันนี้
ครับ
เห็นป่ะถังไม่ได้รู้สึกมากขึ้นเลยแต่คนดูรู้สึกมากขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับเราถามจริงๆอะ
ครับ
เธอเหนื่อยไหม เธอเหนื่อยเธอเหนื่อยไหม
เธอเหนื่อยไหม
ใช่
ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาน
คนไม่เอาฐานคนไม่เอา
คนไม่เอาทาน
ฐาน คำว่าคนไม่เอาฐานเนี่ยมันต้องแบบมัน อารมณ์ของเพลงนี้มันคือมันต้องด้อย
ครับ
ทีนี้เสียงที่แข็งแรงมันเลยไม่เหมาะแต่ไม่ได้แปลว่าเบาจะไม่ได้ยินนะ
ครับ
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาฐาน มันเกือบจะพูดอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่ามีเมโลดี้มาเกาะอะไรเงี้ยเอาใหม่สิคะ
เธอเหนื่อยไหม
เอาใหม่เว้นเธอเหนื่อยไหมคำว่าเหนื่อยให้มันกลืนอยู่ในคอนะ
เธอเหนื่อยไหม